สวัสดีครับท่านผู้ชมผมดร.ศิริวัฒน์คองบุญจากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยจังหวัดจันทบุรี วันนี้รายการธรรมสัญจรแสวงบุญแสวงธรรมเรามาธรรมสัญจรยังวัดบูรพาพิทยารามพระอารามหลวงนะครับซึ่งมีท่านพระเดชพระคุณพระราชจันทโมรีเป็นเจ้าอาวาสและท่านยังเป็นเจ้าคณะจังหวัดจันทบุรีอีกด้วยนะครับโดยเฉพาะท่านนั้นยังดำรงตำแหน่งเป็นประธานกรรมการบริหารหน่วยวิทยาบริการคณะสังคมศาสตร์พุทธมณฑลจังหวัดจันทบุรีวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปชมพุทธสถานเสนาสนะการส่งเสริมการศึกษาภาษาบาลีของวัดบูรพาพิทยารามกันเชิญตามผมมาด้านนี้เลยครับ ครับกราบนมัสการครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมยืนอยู่กับท่านพระมหาโกรชนัทสุเมธโสปริญญาธรรม9ประโยคผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบูรพาพิทยารามพระอารามหลวงและท่านยังเป็นอาจารย์ใหญ่สำนักศาสนศึกษาวัดบูรพาพิทยารามนะครับกราบนมัสการพระอาจารย์ครับ
เจริญพร
ครับอยากจะนมัสการถามพระอาจารย์นะครับเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของวัดบูรพาพิทยาราม
เจริญพร วัดบูรพาพิทยารามพระรามหลวงแห่งนี้เริ่มก่อตั้ง สร้างวัดตั้งแต่ปี 2368 ซึ่งก็เกือบ200 ปีแล้ว ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา 2370 แล้วก็ ค่อยๆเจริญค่อยๆก่อสร้างกันมาตามลำดับวัดของชาวบ้านโดยเดิมชื่อว่า วัดใหม่หนองปรือเพราะเป็นหนองน้ำที่มีต้นปรือขึ้นอยู่เยอะมาก เป็นสถานที่เป็นโรงเรียนฝึกหัดครูด้วยในสมัยนั้น ก็วัดก็เลยค่อยๆพัฒนาขึ้นมาตามลำดับ จนกระทั่งผ่านไปอีกนานพอสมควร ถึงได้เปลี่ยนชื่อวัด แล้วก็ยกฐานะวัดขึ้นเป็นพระอารามหลวง ในปีประมาณ 2508 นะ 2508 เปลี่ยนชื่อวัดจากวัดใหม่หนองปรือเป็นวัดบูรพาพิทยารามพระรามหลวง ซึ่งคนเก่าๆแก่ๆแถวๆนี้ก็ยังเรียกกันว่าวัดใหม่หนองปรืออยู่
ครับท่านผู้ชมครับจะเห็นได้ว่าท่านพระอาจารย์พระมหาโกรชนัทนั้น ท่านเป็นเปรียญธรรม9ประโยค และที่วัดบูรพาพิทยารามแห่งนี้ก็มีการส่งเสริมการศึกษาพระปริยัติธรรมทั้งแผนกธรรมแผนกบาลี โดยจะกราบนมัสการถามพระอาจารย์นะครับ เกี่ยวกับการส่งเสริมพระภิกษุสามเณรที่มาศึกษาภาษาบาลี ซึ่งเป็นภาษาที่รักษาพุทธพจน์นี้อย่างไรบ้างครับ
ในการที่จะจัดการศึกษาพระปริยัติธรรมทั้งแผนกธรรมและบาลี ก็ มีความสำคัญ ต่ออายุของพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมาก ส่วนเรื่องของการส่งเสริมเนี่ย อันดับแรกก็ต้องอาศัยการทำอย่างสม่ำเสมอ โดยที่ไม่ว่าจะ วัดจะมีอะไรก็แล้วแต่มีกิจกรรมมีกิจนิมนต์หรือมีงานต่างๆก็แล้วแต่นะก็ยังต้องมีการเรียนการสอนอยู่อย่างสม่ำเสมอ เรียกว่าขาดไม่ได้ ขาดไม่ได้2 วัน 3 วัน 4 วัน 5 วันบาลีนั้นหยุดเรียนไม่ได้ถ้าหยุดแล้วก็ เรียกว่าเหมือนกับเริ่มต้นใหม่ และโดยเฉพาะที่นี่ก็มีการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นประโยค 1 2 ปีนี้มีนักเรียนถึงชั้นเรียนธรรม8ประโยค นะซึ่งอาตมาก็ลงมือสอนเองเป็นส่วนมาก สอนกันแบบ พี่น้อง อยู่กันแบบพี่น้องอยู่แบบครอบครัว ชั้นเดียวก็สอนรูปเดียวก็สอนนะแล้วก็สลับเวลาในการเรียนการสอนกันไปแล้วก็สร้างแรงจูงใจให้แก่นักเรียน นักเรียนที่เป็นพระในพื้นที่ก็ตามเป็นสามเณรมาจากต่างจังหวัดเป็นพระมาจากต่างจังหวัดก็ตาม ก็มาอยู่กันแล้วก็เรียนกันไปตามอัตภาพดีกว่าค่อยเป็นค่อยไปแล้วก็เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญเพราะว่าศักยภาพของผู้เรียนแต่ละรูปแต่ละท่านนั้นแตกต่างกัน ค่อยๆปรับค่อยๆแก้ไขกันไป
ท่านผู้ชมครับแม้โลกจะวิวัฒนาการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรก็ตามนะครับ การศึกษาภาษาบาลีนั้นก็ถือว่าเป็นภาษาของเศรษฐบุคคล4จำพวกนะครับ ท่านพระอาจารย์ก็ให้ความสำคัญกับการศึกษาภาษาบาลี ซึ่งจะเป็นเหตุทำให้พระศาสนาตั้งมั่นยาวนาน เพราะว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นท่านทรงใช้ภาษาบาลีเป็นภาษาที่บันทึกพุทธพจน์ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ภายในอุโบสถนะครับของวัดบูรพาพิทยารามนะครับซึ่งพุทธศิลป์สวยงามมากนะครับก่อนอื่นเลยจะกราบนมัสการถามพระอาจารย์นะครับเกี่ยวกับ การสร้างอุโบสถการขอพระราชทานวิสุงคามสีมาช่วงไหนครับผม
เจริญพร อุโบสถเนี่ยจริงๆต้องเรียกว่าพระอุโบสถ
โอ้ครับ
เพราะว่าเป็นพระอารามหลวง
โอ้ครับครับ
ส่วนพระอุโบสถหลังนี้เป็นหลังที่สองสร้างทดแทนหลังเดิมซึ่ง ชำรุดเหตุผลหนึ่งและก็เล็กและคับแคบ โดยที่วัดเริ่มก่อตั้งก็เริ่มสร้างอุโบสถมาตั้งแต่ปี 2370 ดังที่ว่าไปแล้ว และมาสร้างพระอุโบสถหลังใหม่เมื่อปี 2501 เสร็จสิ้น 2503
นมัสการถามอาจารย์ครับพุทธศิลป์ปางนี้เรียกว่าปางอะไรครับอาจารย์
ปางมารวิชัย
อ๋อ
ปางมารวิชัยหลวงพ่อมีชื่อว่าพระพุทธชนะมาร
อ๋อ
ได้รับการบูรณะโดยปิดทองถวายพระองค์ท่านเมื่อ2 ปีที่แล้ว ซึ่งมีหลวงพ่อ เจ้าวาดวัดปริวาสราชสงคราม
ครับ
ท่านมาพาคณะญาติโยมมาปิดทองถวายให้ฟรี
ครับ
ครับเป็นทองคำเปลวมีคุณภาพและหลวงพ่อลงมือปิดเองตั้งแต่ประมาณตี 4ก็ถึงได้สวยสดงดงามเช่นนี้
ครับผมครับ
และหลังจากปิดทองเสร็จแล้วในปีต่อมา หลวงพ่อ เจ้าคณะจังหวัด ปัจจุบันก็คือเจ้าคณะจังหวัดเพชรบุรี ท่านได้มายกฉัตรถวาย
ครับผม
ยกฉัตรถวายแล้วก็ พาคณะญาติโยมมายกฉัตรถวายเปลี่ยนฉัตรให้ใหม่ พร้อมทั้งได้ถวายพระประธานองค์เล็ก ด้านล่างนะท่านสร้างมาถวาย รวมถึงถวายธรรมาสน์ สำหรับสวดพระปาฏิโมกข์โดยเฉพาะเพื่อให้เหมาะสมแก่ พระอุโบสถของ พระอารามหลวง
ครับผมครับท่านผู้ชมครับตามที่ท่านพระอาจารย์มหาโกรชนัทสุเมธโสท่านได้อธิบายไปแล้วนะครับวัดบูรพาพิทยารามนั้นเป็นพระอารามหลวงอุโบสถจึงชื่อว่าเป็นพระอุโบสถและได้ประดิษฐานพระพุทธปฏิมาปางมารวิชัยนะครับซึ่งพระพุทธเจ้าทรงชนะมารในปางนี้นะครับซึ่งก็มีความสวยงามมากนะครับ พระประธานภายในอุโบสถของวัดบูรพาแห่งนี้ครับ ผมอยู่หน้าวิหารของวัดบูรพาพิทยารามพระอารามหลวงนะครับอยากกราบนมัสการถามพระอาจารย์เกี่ยวกับวิหารของวัดของเราประดิษฐานหลวงพ่ออะไรครับผม
เจริญพรวิหารหรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าศาลากลางน้ำเนี่ย สร้างประดิษฐานรูปเหมือนของหลวงปู่อดีตเจ้าอาวาส ก็คือพระพิสารธรรมคุณเป็นพระมหาเถระ ที่ประกอบด้วยเมตตาเป็นผู้ที่ทำให้วัดนี้ได้ยกฐานะจากวัดบ้านๆขึ้นมาเป็นพระอารามหลวง ก็ชาวบ้านชาววัดแถวนี้จะศรัทธาเคารพนับถือหลวงปู่มาก เรียกกันว่าหลวงปู่ ก็มักจะมากราบขอพรโดยเฉพาะ ในเรื่องของการสอบบรรจุราชการหรือมากราบขอพรเรื่องของหาย มักจะได้คืนเจริญพร
ครับท่านผู้ชมครับท่านใดที่มาที่วัดบูรพาพิทยารามพระอารามหลวงอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีนะครับขอเรียนเชิญเข้ามาที่วัดมากราบนมัสการขอพรพระพิสารธรรมคุณบุรพาจารย์แห่งวัดบูรพาพิทยารามก็จะสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะครับ วัดบูรพาพิทยารามพระอารามหลวงนั้นนะครับมีพระเดชพระคุณพระราชจันทบุรีเป็นเจ้าอาวาสและเป็นเจ้าคณะจังหวัดจันทบุรีฉะนั้นก็จะดูแลงานการปกครองคณะสงฆ์เป็นหลักนะครับโดยเฉพาะทั้ง6ด้านส่วนการปกครองคณะสงฆ์ก็จะมีการประชุมต่างๆนะครับจากการนมัสการถามอาจารย์ว่าวัดของเรานี่มีการจัดประชุมการปกครองคณะสงฆ์ที่เด่นๆอะไรบ้างครับผม
เจริญพร วัดนั้นเป็นสถานที่ที่จัดการประชุมในระดับเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบลอยู่เป็นประจำรวมถึงเป็นสถานที่ในการอบรมซักซ้อม นะเจ้าอาวาสใหม่ผู้ช่วยเจ้าอาวาสใหม่พระกรรมวาจานุสาวนาจารย์และที่สำคัญเป็นสถานที่ในการสอบพระปริยัติธรรมแผนกบาลีสนามหลวงเป็นประจำทุกปี
จะเห็นได้ว่าวัดบูรพาพิทยารามพระอารามหลวงนั้นเป็นวัดของหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดจะต้องมีการอบรมการประชุมสัมมนาการปกครองคณะสงฆ์ตามมติมหาเถรสมาคมเป็นประจำนะครับ รายการธรรมสัญจรแสวงบุญแสวงธรรมในช่วงของการแสวงธรรมนั้นวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปสนทนาธรรมกับท่านพระมหาโกรชนัทสุเมธโสแสงวิรันท่านเป็นผู้ช่วยเจ้าวาดวัดบูรพาพิทยารามพระอารามหลวงเป็นอาจารย์ใหญ่สำนักศาสนศึกษาวัดบูรพาพิทยารามและเป็นรองเจ้าคณะอำเภอท่าใหม่นะครับการนมัสการถามอาจารย์นะครับในโลกกระแสของวิวัฒนาการการเปลี่ยนแปลงโลกยุคใหม่เนี่ยนะครับที่เรียกว่า New Normal นั้น เราจะมีหลักธรรม อะไรบ้างที่จะให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับเอาไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตครับ
เจริญพร สติเตสังนิวรณัง สติเป็นเครื่องกั้นกระแส ในโลกยุคปัจจุบันนี้ สติเป็นเรื่องสำคัญที่สุด ในการที่จะ คัดกรองกลั่นกรองเรื่องต่างๆที่เราได้ประสบพบเจอ ทั้งทางสายตาทางหูที่รับรู้รับทราบเข้ามา เป็นเรื่องสำคัญมากโดยเฉพาะยุคปัจจุบันยุคข้อมูลข่าวสารที่รวดเร็ว เพราะฉะนั้นสติของเราก็ต้องรวดเร็วและตามทันเรื่องเหล่านั้น เพราะว่าในโลกของโซเชียลในโลกของข้อมูลข่าวสาร เรื่องที่เป็นจริงก็มีเรื่องที่ไม่จริงก็มี เรื่องที่เกิดเพราะเป้าหมายของผู้ตั้งใจให้เกิดก็มีเพราะฉะนั้นผู้เสพข่าวผู้รับรู้รับทราบหรือเราท่านทั้งหลายผู้อยู่ในโลกปัจจุบันจึงควร มีสติเป็นเครื่องกรอง สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสอธิบาย และตรัสให้คุณประโยชน์ของสติไว้มากมาย ท่านว่า ในการปฏิบัติสมณธรรมในการดำรงชีวิต ของเราท่านทั้งหลายนั้น สติเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด หากผู้ใดอยู่ปราศจากสติ หรือที่เราเข้าใจกันว่าคนขาดสติ เราคิดว่าคนขาดสติคืออะไร ถ้าคนขาดสติจริงๆแล้วโดยทั่วไปชาวบ้านก็เข้าใจว่าคนบ้า เพราะฉะนั้นคนที่ขาดสติในการกระทำ ในการพูด หรือว่าพูดไม่คิด หรือว่าพูดโดยขาดสติ ก็ไม่ต่างจากคนบ้า สติจึงเป็นเรื่องสำคัญ สตินั้นช่วยประคับประคองการกระทำทั้งกาย ทั้งวาจาให้อยู่ในทิศทาง ให้อยู่ในระบบให้อยู่ในระบอบ แล้วสตินั้นทำอย่างไรท่านทั้งหลาย เบื้องต้นสติ ต้องรู้ตัว ต้องรู้ตัว ว่าตอนนี้เราเป็นใคร เราอยู่ที่ไหน เรากำลังทำอะไร เราจะพูดอะไร โบราณว่าเมื่อเรารับเรื่องราวต่างๆเข้ามาทางหู เข้ามาทางตาแล้วเนี่ยอย่าให้เรื่องเหล่านั้นเข้าหูเข้าตาแล้วออกปากเลย หรือเรื่องเหล่านั้นเข้าหูเข้าตาไหลลงไปที่ต่ำไปที่ใจ แล้วก็ออกมาทางปากออกมาทางร่างกายของเราแสดงออกเลย ท่านให้เอาเรื่องเหล่านั้นเข้าหูเข้าตาแล้วเนี่ยเอาขึ้นไปกลั่นกรองข้างบนก่อน ก็คือบนสมองหรือสติกำกับนั่นแหละ แล้วค่อยปล่อยออกมา ให้ถ่ายทอดออกมาให้พูดออกมาให้แสดงออกมา ในเรื่องที่ผ่านการกลั่นกรองด้วยสติแล้ว ท่านว่าไม่ใช่รู้ทุกเรื่อง พูดทุกเรื่องที่รู้ ทำทุกเรื่องที่ต้องการ แต่ท่านให้พูดในเรื่องที่ควรพูด พูดในเรื่องที่รู้จริง และทำในเรื่องที่ควรทำหรือทำแล้วมีประโยชน์ สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงเป็นผู้รู้ทุกสรรพสิ่ง แต่พระองค์ไม่ใช่ผู้ตรัสทุกสรรพสิ่ง ดังมีพระบาลีแปลเป็นความไทยไว้ว่า พระตถาคตเจ้ารู้พระวาจาใด วาจานั้นเป็นเรื่องจริงเรื่องแท้ แต่วาจานั้นเป็นที่ชอบใจของชนหมู่มาก พระองค์ก็ตรัสเป็นบางครั้ง พระองค์รู้วาจาใดเป็นเรื่องจริงเรื่องแท้ วาจานั้นไม่ชอบใจของคนหมู่มาก พระองค์ ก็ไม่ตรัส วาจาใด ไม่จริงไม่แท้ คนหมู่มากชอบใจพระองค์ยิ่งไม่ตรัสเลย นี่เป็นความส่วนหนึ่งแม้สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าในการตรัส หรือในการพูด พระองค์ก็ยังเลือกที่จะตรัสหรือเลือกที่จะพูดสิ่งที่เป็นเรื่องจริงมีประโยชน์และเหมาะสมแก่สถานการณ์ด้วย เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลาย สติที่อยู่กับตัวกับเราเนี่ยแหละ จึงเป็นเครื่องหมายเป็นอุปกรณ์เป็น สิ่งสำคัญในการดำเนินชีวิตปัจจุบัน หากเราดำเนินชีวิตไปโดยการปราศจากสติหรือขาดจากสติ ความล้มเหลว ความเจ็บปวด ความชอกช้ำ สิ่งเหล่านี้ก็จะเกิด กับตัวเราท่านทั้งหลาย บางคนก็ถึงกับรับไม่ได้ในสิ่งที่เกิดขึ้น แต่หากเรามีสติ รู้เข้าใจในปัจจุบัน สตินั้นเป็นเรื่องสำคัญว่าให้อยู่กับปัจจุบัน บางคนก็หวยหา คำนึงถึงแต่เรื่องที่ผ่านมาแล้ว ที่เรียกกันว่าจมปลักอยู่กับอดีต บางคนก็ มองถึงแต่วันข้างหน้าคิดถึงแต่วันข้างหน้า แต่ว่าไม่ได้ทำปัจจุบันเพื่อส่งไปหาวันข้างหน้า ก็เท่ากับขาดสติ เพราะฉะนั้นสติกำกับในปัจจุบันก่อนเมื่อปัจจุบันดี อนาคตข้างหน้าก็จะดีตามไปด้วย ส่วนคำว่าอนาคตเนี่ย เราท่านทั้งหลายส่วนใหญ่ก็มักเข้าใจกันว่าอีกหลายปี หรือชาติหน้า ซึ่งความเป็นจริงแล้วในขณะที่อาตมายืนสนทนาอยู่เนี่ย นาทีนี้ อีกหนึ่งนาทีถัดไปก็คืออนาคต หรืออีกลมหายใจขณะกำลังหายใจเข้าอยู่ พอหายใจออกก็คืออนาคตแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเราทำในปัจจุบันให้ดีโดยการมีสติเป็นเครื่องกำกับ ดังที่อาตมาได้จั่วหัวว่าสติเตสังนิวารณัง สติเป็นเครื่องกั้นกระแส เรามีสติคอยกำกับทุกอิริยาบถทุกการกระทำเนี่ย ชื่อว่าประพฤติตาม พระบรมพุทโธวาท ตอนก่อนที่จะปรินิพพานพระองค์ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลาย จงทำความไม่ประมาทให้ถึงพร้อม ในอธิบายความไม่ประมาทนั้นพระองค์ตรัสหมายถึงสติ และในบรรดา พระพุทธพจน์ ที่ตรัสไว้ในพระไตรปิฎก 84,000 พระธรรมขันธ์นั้น โบราณอาจารย์ท่านถามว่า พระพุทธพจน์ชื่อว่าเป็นหนึ่งคืออะไร พระพุทธพจน์ชื่อว่าเป็นหนึ่งคือสติ เพราะฉะนั้นสติถือว่าเป็นหัวใจเป็นแก่นแท้เป็นยอดของคำสอนในพระพุทธศาสนาจึงเจริญพรท่านทั้งหลายรักษาสติกันไว้
ครับท่านผู้ชมครับท่านพระอาจารย์พระมหาโกรชนัทสุเมธโสนั้นท่านให้เราท่านทั้งหลายมีสติโดยท่านขึ้นพระพุทธพจน์ว่าสติเตสังนิวารณังสติเป็นเครื่องกั้นกระแสทั้งหลายก่อนที่เราจะทำจะพูดจะคิดต้องกลั่นกรองพิจารณาโดยแยบคายหรือที่เรียกว่าโยนิโสมนสิการและท่านยังยกพุทธวจนะที่เกี่ยวกับปางพุทธประธานนะฮะพุทธไสยญาติที่เราท่านทั้งหลายเห็นอยู่ด้านข้างนี้นะครับพระองค์ตรัสสอนให้มีสติไม่ประมาทนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้รายการธรรมสัญจรแสวงบุญแสวงธรรมเราได้มาสัญจรยังวัดบูรพาพิทยารามพระอารามหลวงอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีโดยสนทนาธรรมกับท่านพระมหาโกรชนัทสุเมธโสเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับธรรมสัญจรครั้งต่อไปจะไปที่ใดนั้นท่านผู้ชมอย่าลืมติดตามรับชมทางรายการของเรานะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ผมกับพระอาจารย์ลาทุกท่านไปก่อนแต่เพียงเท่านี้สวัสดีทุกท่านครับ